ฉันนึกถึงเขาได้ไหม ได้ Jag tänker på honom นะคะอ่ะลองเอาเป็นอดีตสิ ถ้าเป็นปัจจุบันคือ jag tänker på honom เขาเนี่ยเดาว่าน่าจะเป็นเขาผู้ชายนะ แต่ถ้านึกถึงเขาผู้หญิง på henne นะคะ ถ้าเป็นอดีตล่ะคะ คนที่เป็นอดีต เธอก็ยังไม่ลืม เธอนั้นยังมีใจให้กับเขา ถ้าเป็นอดีตใช้ tänkte ค่ะ Jag tänkte på honom Jag tänkte på henne นะคะ เรื่องนี้การผันคำกริยา การผันคำกริยา ไปดูได้ที่บทไหนขออภัย มันรัดคอ เก่งมาก เก่งมากนะคะ ไปดูเรื่องการผันคำกริยา หลักการอยู่ในนี้นะคะ หลักการพื้นฐาน แต่ถ้าอยากดูอย่างละเอียดไปดูในคอร์สนี้ เสร็จละ ไปดูคำถามต่อไปค่ะ